สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยของทางช่องเลขพาเฮงจะให้เป็นแบบชุด 24 ประตูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผลออก 730 209 209 บนกับ 51 ล่างนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 7 กับ 1 เข้าเด่นรูดวิ่ง 1 นะครับ แล้วก็ในชุด 24 ประตูมี 90 เป็นตัวกลับนะครับ ตัวเด่นบน 3 หลักที่แอดให้มาที่ 9 กับ 0 นะครับ มา 2 ตัว แล้วก็เด่นล่าง มาที่หลัก 1 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ยังเดินดีอยู่ 2 งวดติด ก็จะมีชุดสรุปนะครับ ที่แอดสรุปให้ก่อนวันหวยออก ก็เข้าเด่นรูดวิ่ง 1 นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เลขฝันของแอดนะครับ 09 ตัวตรง ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 17 ก็จะมี หลัก 2 นะครับ ก็จะมี 29 20 21 26 27 28 จะตัดให้หลักละ 6 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นหลัก 3 3ก็จะมี 39 30 31 36 37 38 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก 4 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด หลัก 4 ก็จะมี 49 40 41 46 47 48 นะครับ ต่อไปจะเป็นหลัก 5 แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุด 24 ประตูนะครับ ก็จะมีหลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลักละ 6 ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่ง สถิติออกย้อนหลัง หวยออกวันศุกร์นะครับ วันที่ 17 มกราคม แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 7 นะครับ 7 กับ 5 จะเป็นตัวที่ออกบ่อยที่สุด ตัวเด่นบนนะครับ 3 ตัวก็จะมี เมื่อที่ผ่านมาเดินดีอยู่นะครับ ต่อไปตัวเด่นล่างนะครับ ไม่มีเลขจะชนกันนะครับ เด่นบนกับเด่นล่าง 9 กับ 3 ชนกัน ท่านผู้ชมอาจจะจับใส่กับตัวเด่นรูดวิ่งก็ได้นะครับ เด่นรูดวิ่ง 7 กับ 5 ก็จะมีหลัก 5 ก็จะมี 59 50 51 56 57 58 นะครับ หลัก 7 ก็จะมี 27 37 47 57 เป็นแนวทางนะครับ แนวทางนี้แอดให้ฟรีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว จะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุด ชุด 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้ ชุด 3 ตัวก็จะมี 637 447 651 650 นะครับ วันนี้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ใกล้วันแอดมาสรุปให้อีกทีนะครับ พร้อมกับเลขฝันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบตัวเลขฝันที่แอดลงให้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ